เพื่อนซี้ผจญภัยใต้ท้องทะเล บลูกับลิลลี่ วันนี้เสนอตอน ปริศนาหอคอยใต้คลื่น เช้าวันใหม่ในอ่าวปะการัง บลูและลิลลี่กำลังพักผ่อนหลังจากการผจญภัยที่เกาะเงาแห่งเสียงสะท้อนเมื่อคืน แต่แล้วเสียงทุ้มลึกลับก็แว่วขึ้นมาจากใต้ท้องทะเลลึก คล้ายเสียงกลองที่ดังเป็นจังหวะ ตุม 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 บลูหันไปมองลิลลี่ เธอได้ยินไหม เสียงมันเหมือนมาจากใต้พื้นทรายเลย ลิลลี่ส่ายหนวดเล็กๆ อย่างตื่นเต้น บางทีอาจจะเป็นสัญญาณจากที่ไหนสักแห่งก็ได้นะ เราต้องไปดูแล้วล่ะ ทั้งคู่จึงว่ายน้ำลงลึก ผ่านแนวปะการังที่เคยคุ้น ลงไปจนถึงหุบเหวใต้น้ำที่แทบไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ สายน้ำเย็นจัดและความมืดหนาทึบปกคลุมไปทั่ว ทว่าในความมืดนั้นกลับมีแสงสลัวสลัวๆของเสาหินรูปร่างแปลกตาเรียงรายอยู่ เมื่อเข้าไปใกล้ พวกเขาพบว่าเสาหินเหล่านั้นคือซากโบราณสถานเก่าแก่ และท่ามกลางนั้นมีหอคอยหินสูงตระหง่านอยู่หนึ่งแห่ง ปกคลุมด้วยสาหร่ายและปะการังเรืองแสง เสียงกลองปริศนาก็ดังออกมาจากด้านในหอคอยนั่นเอง บลูพึมพำเบาๆ ที่นี่ต้องเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แน่ๆ ลิลลี่ตาเป็นประกาย หรืออาจเป็นบ้านของผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเล ทั้งคู่ว่ายเข้าไปด้านใน ประตูหินโบราณเปิดออกช้าๆ ด้วยแรงน้ำที่หมุนวน ข้างในเป็นโถงกว้าง มีภาพสลักโบราณเล่าเรื่องราวของทะเลในอดีตกาล ภาพเหล่านั้นแสดงให้เห็นสัตว์ทะเลยักษ์ ผู้เฝ้าปกป้องสมดุล และไข่มุกเรืองแสงที่เรียกว่า หัวใจแห่งคลื่น ทันใดนั้นเสียงคำรามต่ำก็ดังก้อง หอคอยทั้งหลังสั่นสะเทือนออกมา ร่างมหึมาของเต่ายักษ์เฝ้าคลื่น ค่อยๆ ปรากฏจากเงามืด เกล็ดบนกระดองเปล่งแสงคล้ายท้องฟ้ายามค่ำคืน เต่ายักษ์เอ่ยด้วยเสียงทุ้มก้อง ผู้กล้าน้อยเอ๋ย เจ้าทั้งสองได้ก้าวเข้ามาในหอคอยแห่งคลื่น เจ้าต้องการสิ่งใดจากที่นี่ บลูตอบด้วยความกล้า พวกเรากำลังตามหาความจริง และพลังที่จะช่วยปกป้องท้องทะเล ลิลลี่เสริมด้วยเสียงใส เราอยากเรียนรู้และจะไม่ใช้มันเพื่อทำร้ายใครแน่นอนค่ะ เต่ายักษ์จ้องมองพวกเขานาน ก่อนจะยกครีบใหญ่ทาบลงบนพื้น โถงหินสว่างไสวขึ้น ภาพสลักเปลี่ยนเป็นทะเลปัจจุบัน ทั้งคู่ได้เห็นภัยที่กำลังจะมา กระแสน้ำดำมืดกำลังคืบคลานเข้าหาทะเลที่พวกเขาอาศัยอยู่ เจ้าต้องเตรียมใจ เต่ายักษ์กล่าว พลังแห่งหัวใจคลื่นมิใช่ของเล่น มันจะทดสอบความกล้าหาญ ความจริงใจ และการเสียสละของเจ้า แล้วจากกลางโถง เปลือกหอยยักษ์ค่อยๆ เปิดออก ภายในมีไข่มุกสีฟ้าสุกสว่างเต้นระยับราวกับดวงดาว บลูกับลิลลี่จ้องมันด้วยหัวใจเต้นแรง ความอบอุ่นและพลังบางอย่างแผ่ออกมาหุ้มรอบตัวพวกเขา แต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะเข้าไปแตะต้อง ผืนหอคอยก็สั่นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะเต่ายักษ์ หากแต่เป็นเพราะเงาดำขนาดมหึมาที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่นอกหอคอย บลูกับลิลลี่หันไปสบตากัน พวกเขารู้ทันทีว่าการผจญภัยครั้งใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว และสิ่งที่อยู่ข้างนอกอาจเป็นอันตรายยิ่งกว่าเดิม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ